สวัสดีครับ FC ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิตคือการทำงาน วันนี้เรามาในวันที่ 7 นะครับ มิถุนายนพ.ศ. 2566 ครับวันนี้มาดูเจ้าคูโบต้า L4018S นะครับ ในงานพ่นยานะครับ ซึ่งเราไม่ ได้ถ่ายพ่นยาให้ FC ดูเลย วันนี้เราจะมาดูครับ อยู่ใกล้ไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นสารเคมีนะครับ อันตรายต่อร่างกาย ครับเริ่มทำการพ่นนะครับ โอ้กินนิ่มๆเลย จะเป็นถังนะครับ ถัง1,000 ลิตรเลย ไม่1,000 ลิตรก็500 ลิตรเลยถังตัวนี้ เราจะไม่สามารถเข้าไปข้างในได้นะครับเพราะว่าข้างในเป็นสารเคมีนะครับ ให้ดูรอบนอกนี่แหละ เป็นเทคโนโลยีเครื่องจักรกลทางการเกษตรนะครับ เปิดแล้ว ได้ปรับเปลี่ยนนะครับ ในการควบคุมวัชพืชนะครับโดยใช้ เครื่องจักรกลเข้ามามีส่วนประกอบนะครับ เห็นรถไถนี่นะครับ ตอนนี้ทำการเปิดแล้ว เครื่องพ่นแล้ว นี่ การเปิดเครื่องพ่น เราจะพ่นไปได้ทีละ2ร่องนะครับเหมือนการฝังปุ๋ยแหละครับ ไปกลับก็ได้4ร่อง โอ้หัวกินนิ่มเลย โอ้อย่างนี้สบายครับเกษตรกร ไม่ต้องเสี่ยงในการสัมผัส นะครับไม่เหมือนที่เราใช้ พวกสเปรย์พวก เครื่องสะพายหลังนะครับ โอ้อย่างนี้สบายเลยไปแบบนิ่มๆเลย เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆครับ อืดนี่ ครับ โอ้สุดยอดนะครับโอ้ยานี่เหม็นมากเลยครับ เราไม่สามารถที่จะไป ทำใกล้ๆได้นะครับเพราะว่าเป็นสารเคมี แล้ว โอ้โห ครับในการประยุกต์ใช้นะครับ ก็จะมี ปั๊มนะครับต่อใส่กับตัว PPO แล้วก็มีถังใช้ถังแบบไหนก็ได้นะครับ ถังที่ใช้ผสมสารเคมีนะครับพวกยาฆ่าหญ้า แล้วก็สายส่งนะครับแล้วก็หัวฉีดนะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นหางนะครับหางไว้ขน ของนะครับที่ทำไป ท้ายรถไถนะครับแล้วแต่พื้นที่เขาจะเรียกยังไงนะครับ โอ้ยาเหม็นมากเลยครับ FC เสียงอาจจะเป็นแถบๆหน่อยนะครับเพราะว่า ออกมาถ่ายคลิปทุกครั้งต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดนะครับเพราะว่า ทั้งฝุ่นทั้งสารเคมีอย่างนี้แหละครับเลยเสียงเลยแหบๆแมบๆหน่อย เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ เช้าของวันที่ 7 นะครับมิถุนายน 2566 นะครับ วันนี้ขี่รถออกมาหาถ่ายคลิปให้ FC ก็ออกมาจากบ้านได้ไม่ถึงโลนะครับ ออกมาจากบ้านได้ไม่ถึงโลก็เจอ นี่ครับหมู่บ้าน ก็เจอนะครับเครื่องจักรกำลังทำงานนะครับ โดยเป็นการพ่นยานะครับ ในคลิปนี้ เมื่อวานนี้ก็ฝนไม่ตกนะครับในแถบนี้ กลับมาแล้วตอนนี้กำลัง ขับรถเตรียมเข้าสู่ร่องใหม่ จะถ่ายให้ดูแบบหลายๆนะครับหลายๆเนื้องานนะครับสำหรับ อุปกรณ์ต่อพ่วงออกจากรถไถนะครับไม่ว่าจะเป็นการฝังปุ๋ยการไถ การดันนะครับแล้วก็มานี่นะครับ การ ควบคุมวัชพืชนะครับการพ่นยาฆ่าหญ้า ประโยชน์เยอะนะครับ สำหรับรถไถ นี่ ถ้าใช้คนโอ้ก็สิ้นเปลืองนะครับเพราะว่าต้องจ้างคน ไม่เป็นถังก็เป็นวันนะครับแต่ครั้งนี้เขาจะจ้างกันเป็นถังนะครับ ถัง200 ลิตรอย่างนี้ก็ประมาณถังละ200 ถึง 300 บาทนะครับ อัตราค่าจ้างในโซนนี้นะครับ หรือบางเถ้าแก่ไหนที่มีคนงานเยอะนี่เขาก็ตีเป็นรายวันนะครับคนรายวันวันละ400 ถึง 500 บาทนะครับ กรณีเถ้าแก่เล็กอย่างนี้นะครับ งบประมาณก็ยังไม่เยอะอะไรก็ ใช้เจ้าตัวนี้แหละครับ เจ้ารถไถ หรือว่าจะเป็นเจ้า รุ่น L รุ่น M นะครับทำได้หมดนะครับ แล้วก็ไอตัวเล็กสุดของเรานะครับตัว B นะครับ ตัว B นี่ยังไม่ได้ถ่ายพ่นยาให้ FC ดูเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้าไปเจอจังหวะดีๆก็จะได้ถ่ายให้ FC ดูนะครับ นี่พ่นมาแล้วถือว่าเร็วมากครับไม่ถึง10 นาทีนะครับแต่ละล่องวิ่ง ถือว่าเร็วไปกลับก็4 ล่องแล้ว ไม่รู้ว่าถังหนึ่งเนี่ยมันจะพ่นได้กี่ล่องนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปไป สอบถามอีกทีนึงนะครับ สอบถามรายละเอียด นี่มาแล้วมาแล้ว โอ้โห ซูมไปดูใกล้ๆครับ FC โอ้สบายครับแบบนี้เกษตรกร นี่ ปลอดภัยด้วยนะครับ ไม่เสี่ยงต่อการสัมผัสสารเคมีนะครับ แบบนี้โอ้เข้าท่า แล้วก็ได้เนื้องานเร็วนะครับ พื้นที่ดีโอ้ มันได้20-30 ไร่ผมว่าสบายนะครับ แบบนี้นะครับโอ้สบายเลย กลับไปกลับอีกแล้ว ยังไม่ถึง10 นาทีนะครับ FC เพราะว่า คลิปของเรามันไม่ได้ตัดต่อนะครับนี่เป็นคลิปเรียลไทม์ให้ดูเลย ตอนนี้ก็ผ่านไป7 นาทีแล้ว ได้ไปกลับได้ทั้งหมด4ร่องแล้วขึ้นไปนี่ก็จะได้6ร่องนะครับ ไปแล้วโอ้ได้เร็วครับได้งานเร็ว คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ เจ้ารถไถเนี่ย สุดยอดจริงๆรับสำรับ ไปแบบสบายๆนะครับ ในงานเร็วนะครับในงานเยอะ แบบนี้ โอ้ สุดยอดสุดยอด เป็นไงบ้างครับ FC ทางบ้านของท่านทำเหมือนกันกับทางนี้ไหม ถ้ามียังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน จะได้ความรู้แบบใหม่ๆนะครับ นี่ ถ่ายคลิปแล้ว ขอขอบคุณนะครับโอ้ยอดผู้ติดตาม ขอบคุณนะครับท่านไหนที่กดติดตามให้แล้ว ขอให้ท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำๆรวยๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะครับ FC ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ พบกันต่อในคลิปต่อไปคลิปนี้ ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ